กศนเพื่อทุกคน หวังให้ปวงชน ทุกคนมีการศึกษา ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้มีปัญญา ให้มีวิชา นำมาพัฒนาชาติไทย ความรู้คือแสงทองนำทางหวังที่เลือนลางย่อมมีลู่ทางสดใส ศักดิ์ศรี ได้รับคือความภูมิใจ หนทางของไทย ก้าวไปพร้อมกันทุกคน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน รายการก้าวไกลกับกศน.ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังเหมือนเช่นเดิมนะคะ รายการนี้เป็นรายการวิทยุเพื่อส่งเสริมการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยของสถาบันพัฒนาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งผลิตขึ้นเพื่อให้สาระความรู้และความบันเทิงแก่ท่านผู้ฟังสำหรับรายการในวันนี้ ดิฉันนางสาวอภิญญาโพนาสา ครูสถาบันกศน.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นผู้ดำเนินรายการ จะได้นำข้อมูลสาระความรู้ในเรื่องกัญชา กัญชงต่างกันอย่างไร มานำเสนอแก่ท่านผู้ฟังค่ะ ในช่วงหน้าตอนนี้พักรับฟังเพลงเพราะๆกันก่อนนะคะ
ถูกทำร้ายใจเจ็บช้ำจนด้านชา จากเทวดาในร่างมาลวงหลอก อยากมีอีไหมเป็นหยังละอายคือบ่บอกมาเงิดบักภาคสังกามาหลอกคนฮักจริงบ่เกิดเป็นลูกผู้หญิงมีหมดลูกบ่ฮู้ดอกยอมพลีกายใจแล้วบ่คิดย่านอีหยังดอก อยากมีคนเคียงข้างบ่ได้เอาไว้แค่มาตอกไม่ได้ต้องรับกับความกับปลอบของใคร แม้ข้างในจะเจ็บคงได้แต่ทำใจ อีกโดนปันใดสิกูหัวใจเฮาได้คืนถึงจำต้องปวดร้าวแต่ก็ยังต้องฝืนในมือที่ต้องยืนท่ามกลางผู้คนอย่างเดียวได้แม้ข้างในจะปวดเกินกว่าจะทำใจ บ่ว่าจังใดเฮาก็ต้องหายใจต่อเทพบุตรใจมาบ่มีคำว่าพอเหตุเวรเหตุกรรมอย่างน้อสังเกิดมาพอคนหลายใจบ่เกิดเป็นลูกผู้หญิงมีหมดลูกบ่ฮู้ดอกยอมพลีกายใจแล้วบ่คือย่านอีหยังดอก อยากมีคนเคียงข้างบ่ได้เอาไว้แค่มาตอบไม่ได้ต้องรับกับความกับกลอกของใคร แม้ข้างในจะเจ็บคงได้แต่ทำใจ อีกโดนปันใดสิกูหัวใจเฮาได้คืนถึงจำต้องปวดร้าวแต่ก็ยังต้องฝืนในมือที่ต้องยืนท่ามกลางผู้คนอย่างเดียวได้แม้ข้างในจะปวดเกินกว่าจะทำใจ บอกว่าจังใดเฮาก็ต้องหายใจต่อเทพบุตรใจมาบ่มีคำว่าพอเหตุเวรเหตุกรรมอย่างน้อสังเกิดมาพอคนหลายใจแม้ข้างในจะปวดเกินกว่าจะทำใจ บอกว่าจังใดเฮาก็ต้องหายใจต่อเทพบุตรใจมา บ่มีคำว่าพอเหตุเวรเหตุกรรมอย่างน้อสังเกิดมาพอคนหลายใจ
ค่ะ หลังจากฟังเพลงเพราะๆจบลงไปแล้ว ช่วงนี้เรามาพูดคุยกันในเรื่องกัญชากัญชงต่างกันอย่างไร กัญชาเป็นพืชที่เราคุ้นชื่อมานานและรู้จักในนามของพืช เป็นพืชต้องห้ามเพราะกฎหมายจัดว่าเป็นยาเสพติด ส่วนกัญชงก่อนหน้านี้เราไม่ค่อยคุ้นชื่อกันเท่าไหร่ แต่ช่วงหลังๆก็เริ่มได้ยินบ่อยจนคุ้นหูมากขึ้นนะคะ เนื่องจากรัฐบาลปัจจุบันได้ปลดล็อกให้ใช้ประโยชน์มากมายของพืชสองชนิดนี้ เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์และเศรษฐกิจ คำว่าปลดล็อกไม่ได้หมายความว่าพืชสองชนิดถูกถอดออกจากรายชื่อยาเสพติดแล้ว แต่หมายถึงการอนุญาตให้ใช้ประโยชน์ได้ภายใต้กรอบกฎหมาย กระทรวงได้ออกประกาศกระทรวง เรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้โทษในประเภท 5 ฉบับที่ 2 เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2563 ให้บางส่วนของต้นกัญชาและกัญชงไม่จัดเป็นยาเสพติด ส่วนต่างๆของกัญชาที่ไม่จัดเป็นยาเสพติดได้แก่ เปลือก ลำต้น เส้นใย กิ่งก้าน ราก ใบ ซึ่งไม่มียอดหรือช่อดอกติดมาด้วย สารสกัด CBD ที่มี THC ไม่เกินร้อยละ 0.2% และกากที่เหลือจากสารสกัดกัญชา มีสาร THC ไม่เกิน 0.2% ประชาชน เอกชนสามารถใช้ประโยชน์จากส่วนเหล่านี้ของกัญชาและกัญชงได้ แต่มีข้อกำหนดว่าต้องได้มาจากสถานที่ปลูกหรือผลิตในประเทศ ซึ่งได้รับอนุญาตแล้วเท่านั้น กรณีการนำเข้าสามารถนำเข้าได้โดยการขออนุญาตเป็นยาเสพติด ยกเว้นเปลือกแห้ง แกนลำต้นแห้ง และเส้นใยแห้ง ได้รับการยกเว้นไม่เป็นยาเสพติดตามประกาศนี้ กรณีกัญชงนั้นก้าวหน้าไปก่อนกัญชาแล้ว เพราะกระทรวงสาธารณสุขได้ออกกฎกระทรวงเรื่องการขออนุญาตและการอนุญาตผลิต นำเข้าส่งออกจำหน่ายหรือมีไว้ครอบครอง ซึ่งยาเสพติดให้โทษในประเภท 5 ฉบับกัญชง พุทธศักราช 2563 ให้ขออนุญาตปลูก ผลิต ส่งออก จำหน่าย ครอบครองไว้ตั้งแต่วันที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2564 ส่วนการนำเข้าเมล็ดพันธุ์กัญชง เข้ามาปลูกจะสามารถทำได้ภายใน 5 ปีนับตั้งแต่กฎกระทรวงฉบับนี้บังคับใช้ ค่ะ ช่วงนี้พักฟังเพลงกันอีกสักเพลงหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
ใจยังคงคิดถึงเพียงเธอ ยังรอเธออยู่เสมอ วันเวลาล่วงเลยยังละเมอ เพ้อถึงเธอไม่เคยเปลี่ยน นานเท่าไรไม่ว่านานแค่ไหน ความคิดถึงไม่เคยจาง ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมความรักของเราที่เคยสดใส รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ให้รักของเราเป็นดังที่หวัง แค่เธอรู้วันนี้ตอนนี้ฉันยังไม่ลืมความหลัง แม้วันนี้ความรักเราพังอยากให้รู้ฉันยังรักเธอ
No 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 บ่แม่นดอก
รู้ฉันรู้ฉันดีไม่พอเธอนั้นจำต้องจาก ถ้าวันไหนที่เธอลำบากอยากให้เธอกลับมา
นานเท่าใดแต่ว่าในหัวใจ ยังคิดฮอดบ่เคยจาง ถ้าเธอรักแล้วอย่าปล่อยให้สองเฮาให้หลุดลอยไป ไม่รักรักเราไว้ด้วยรักผักใส่หัวใจเหตุยัง บาดหัวใจวันนี้ตอนนี้ฉันยังบ่ลืมความหลัง แม้มื้อนี้ความฮักเฮาพังอยากให้รู้ฉันก็ยังรักเธอ
นานเท่าไรไม่ว่านานแค่ไหน
ความคิดฮอดบ่เคยจาง
ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมความรัก ของเราที่เคยสดใส รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ให้รักของเราเป็นดังที่หวัง แค่เธอรู้วันนี้ตอนนี้ฉันยังไม่ลืมความหลัง แม้วันนี้ความรักเราพังอยากให้รู้ฉันก็ยังรักเธอ
ค่ะ เราก็ทราบเรื่องทางกฎหมายการอนุญาตให้ใช้ประโยชน์กันแล้ว เรามาทำความรู้จักกัญชากัญชงกันต่อนะคะว่ามีความเหมือนและความแตกต่างกันอย่างไร อย่างที่เราเห็นกันว่ากัญชากัญชงมีความคล้ายความเหมือนทั้งชื่อและรูปร่างหน้าตาจริงๆแล้ว กัญชาและกัญชงเป็นพืชที่มีต้นกำเนิดจากพืชชนิดเดียวกันคือ Cannabis sativa ในวงของ Cannabicaceae จึงทำให้ลักษณะภายนอกแตกต่างกันน้อยมาก แต่หลังจากที่มีการนำพืชทั้งสองชนิดนี้ไปใช้ประโยชน์อย่างกว้างขวาง โดยในอดีต กัญชาถูกใช้เป็นยารักษาโรคและเพื่อการสันทนาการ ขณะที่กัญชงเป็นพืชที่นำเส้นใยมาใช้สำหรับการถักทอ จึงมีการคัดเลือกสายพันธุ์ที่ดีที่สุดทำให้กัญชงและกัญชามีความแตกต่างกันเกิดขึ้น กัญชาหรือมีชื่อเรียกทางภาษาอังกฤษว่ามาริฮวานา ต้นสูงไม่มากหากเทียบกับกัญชง โดยมีความสูงไม่เกิน 2 เมตร มีลักษณะเป็นต้นพุ่ม แต่กิ่งก้านสาขาค่อนข้างมาก ลำต้นเป็นปล้องหรือข้อสั้น ใบสีเขียวจัดมี 5-7 แฉก โดยจะเรียงชิดกัน จะออกดอกเมื่ออายุประมาณ 3 เดือน และช่อดอกมียางมาก ลักษณะของกัญชงนะคะ ต้นกัญชงจัดเป็นพันไม้ล้มลุกที่มีอายุเพียงปีเดียว ลำต้นเป็นสีเขียวตั้งตรง มีความสูงได้ประมาณ 1-6 เมตร มีลักษณะอวบน้ำเมื่อเป็นต้นกล้า และจะเริ่มมีการสร้างเนื้อไม้เมื่ออายุได้ประมาณ 2-3 สัปดาห์ การเจริญเติบโตของต้นจะช้าในช่วง 6 สัปดาห์แรก หลังจากนั้นจะเพิ่มความสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว จนมีความสูงโดยเฉลี่ยประมาณ 3 เมตร มีรากเป็นระบบรากแก้วและมีรากแขนงเป็นจำนวนมาก การปลูกกัญชงจะปลูกด้วยการใช้เมล็ด ซึ่งใช้เวลางอกประมาณ 8-14 วัน และสามารถเก็บเกี่ยวได้เมื่อต้นอายุ 34 เดือน กัญชงเป็นพืชที่มีแหล่งกำเนิดในเอเชียกลาง และแพร่กระจายไปสู่เอเชียตะวันออก อินเดีย และในทวีปยุโรป สำหรับใบกัญชงนะคะ ใบเป็นใบเดี่ยว ลักษณะของใบเป็นรูปฝ่ามือ แผ่นใบแก่ แยกเป็นแฉก ประมาณ 7-9 แฉก การเรียงตัวของใบค่อนข้างห่าง ขอบใบจักเป็นฟันเลื่อย และเว้าลึกจนถึงโคนใบ ปลายใบสอบและเรียวแหลม ก้านใบยาวประมาณ 2-7 เซนติเมตร เมื่อมีการสร้างดอกจำนวนแฉกของใบจะลดลงตามลำดับ สำหรับดอกกัญชงนะคะ จะออกดอกเป็นช่อตามซอกใบและปลายยอด ดอกมีขนาดเล็กสีขาว มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 2-4 มิลลิเมตร โดยช่อดอกเพศผู้จะเป็นแบบแพนิเคิลประกอบไปด้วยกลีบเลี้ยง 5 กลีบ แยกจากกันเป็นอิสระ มีสีเขียวอมเหลือง มีเกสรเพศผู้ มีระยะเวลาการบานประมาณ 2 เดือน ส่วนดอกเพศเมียจะเกิดตามซอกใบและปลายยอด ในบริเวณช่อดอกจะอาดกันแน่น ช่อดอกจะเป็นแบบสไปค์ประกอบไปด้วยกลีบเลี้ยงสีเขียวเข้มหุ้มรังไข่ไว้ ภายในซิกมา2อัน สีน้ำตาลแดง อายุของดอกค่อนข้างสั้นประมาณ 3-4 สัปดาห์ จะติดผล สำหรับการแยกแยะพืชสองพี่น้องนี้ด้วยตาเปล่านะคะ เราจำลักษณะสำคัญของมันว่า กัญชาต้นเตี้ยและใบอ้วน ส่วนกัญชงต้นสูงและใบเรียวค่ะ นอกจากลักษณะทางกายภาพที่ค่อนข้างต่างกันแล้ว สารสกัดที่ได้จากพืชทั้งสองชนิด ก็มีปริมาณที่ต่างกันด้วย กัญชงและกัญชามีสารที่เรียกว่า THC Delta Hydrocannabinol นะคะ และสาร CBD Cannabidiol ซึ่งสารเหล่านี้จะเป็นตัวแบ่งแยกพืชทั้งสองชนิดนี้ออกจากกัน สาร THC เป็นสารที่ทำให้เมา หรือเคลิบเคลิ้ม พบได้มากในกัญชา โดยมีประมาณ 1-20% ส่วนกัญชงมีสารชนิดนี้น้อยกว่า 1% ในทางการแพทย์สาร THC มีประโยชน์ช่วยลดอาการปวด ช่วยเพิ่มความอยากอาหาร รักษาผลข้างเคียงจากการทำเคมีบำบัด แต่การใช้สารชนิดนี้ในการรักษา ก็อาจจะทำให้ผู้ป่วยมีผลข้างเคียงคือ ปากแห้ง ตาแห้ง หรือการตอบสนองช้าลงได้ ส่วนสาร CBD ซึ่งเป็นสารที่พบได้ในกัญชงมากกว่ากัญชา ซึ่งพบประมาณ 2% แต่ในกัญชามีสารชนิดนี้อยู่น้อยมาก เมื่อเสพสารชนิดนี้เข้าไป จะมีอาการเมา หรือเคลิบเคลิ้มเหมือนกัญชา คุณสมบัติทางการแพทย์ของ CBD มีหลากหลาย ช่วยลดอาการปวด แก้อาการนอนไม่หลับ แก้อาการโรคลมชัก แม้จะใช้ในปริมาณมากก็ไม่มีผลข้างเคียง และสารนี้ยังนิยมนำมาใช้ในเครื่องสำอางและสกินแคร์ต่างๆด้วย อีกประโยชน์หนึ่งของกัญชงก็คือ เป็นพืชที่ให้เส้นใยยาว เส้นใยมีความละเอียดใกล้เคียงกับลินิน มีความเหนียวทนทาน และมีความเงางาม ครบถ้วนคุณสมบัติเส้นใยชั้นดี จึงเป็นเส้นใยชนิดหนึ่งที่นิยมใช้ผลิตเสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่มกันมาเป็นเวลานาน ในปัจจุบันผ้าที่ทอจากเส้นใยกัญชง จะมีราคาค่อนข้างสูง และเป็นที่ต้องการมาก ด้วยประโยชน์ที่หลากหลาย ใช้งานได้เกือบทุกส่วน จึงไม่น่าแปลกที่ทั้งกัญชาและกัญชงกำลังได้รับความสนใจอย่างมาก ไม่ใช่แค่ในระดับรายย่อยเท่านั้น ซึ่งปัจจุบันกัญชงถือเป็นหนึ่งในพืชเศรษฐกิจสำหรับอุตสาหกรรมเส้นใยหรือสิ่งทออาหาร รวมถึงเครื่องสำอางอีกด้วย ซึ่งในอนาคตเราอาจจะได้เห็นผลิตภัณฑ์สุด create ที่ออกมาจากกัญชงกัญชาตามมาอีกแน่ๆค่ะ ขอบคุณที่มาของข้อมูลและสาระดีๆในวันนี้จากเว็บไซต์ประชาธุรกิจออนไลน์ค่ะ สำหรับเวลาในรายการวันนี้ได้หมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่กับรายการก้าวไกลกับกศน.ในครั้งหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กศน.กศน.นั้นเป็นชื่อย่อกรมการศึกษานอกโรงเรียน เพื่อบริการมวลประชาพัฒนาอ่านเขียนให้มีโอกาสได้เรียนทัดเทียมโดยทั่วหน้ากันกศน.ช่วยเป็นพลังสอนให้ทุกอย่างทั้งทางอาชีพและสายสามัญ อยากเรียนแขนงใด ศึกษาได้ตามใจใฝ่ฝัน ทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกันไม่แบ่งชนชั้นด้านการศึกษา จะอยู่ภาคไหน ไม่มีกำหนด ในเมืองหรือชนบท ใกล้ไกลหรือแม้ในป่า บนดอยสูงชันไม่อาจกันเรื่องการศึกษา ขอเพียงแต่มวลประชา สนใจจะมาเล่าเรียน คนทุกคน